ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู
วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สาม กับ สอง เจาะ สามศูนย์ สามห้า เน้น สามหก สามเจ็ด เจาะ สองศูนย์ สองหก เน้น สองห้า สองเจ็ด ชุด สาม ตัว ห้าสามสอง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ